ครับ สวัสดีครับอยู่กับอุ๊บวิริยะช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ โอ้2-3 วันนี้ฟาดรัวรัวเลยครับแม่ฟาดรัวรัวครับ ก็ไปออกหลายรายการแล้วนะครับ ก็ยังยืนกรานเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับนะฮะว่า ไม่ขอร่วมงานกันอีกต่อไป หรือไม่ขอเผาผีกันอีกต่อไปนะครับ ยังยืนเจตนารมณ์เดิมนะครับ ส่วนหมอปลานะฮะก็เชื่อในความคิด ในการตัดสินใจของหมอปลาและคุณน้ำฟ้านะครับ พี่อุ๊บคงไม่ได้มีปัญญาไปโน้มน้าวหรือชัก ยุงชักจูงให้เขาเกลียดคนที่พี่อุ๊บไม่ชอบไม่รักด้วย เพราะว่าเขากินข้าวกันนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะฮะที่จะ รักหรือไม่รักนะครับ ก็อยากจะฝากFC ทุกคนด้วยว่าแยกแยะกันหน่อยนะครับคิดคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ยังเชื่อมั่นในตัวหมอปลานะฮะกับคุณน้ำฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ พี่อุ๊บคงไม่ได้มีบารมีที่หนักมากที่จะทำให้เขามาเชื่อพี่อุ๊บได้นะครับ ตรงนี้ทุกคนเห็นนะฮะว่าพฤติกรรมสิ่งที่ถูกกระทำเป็นกันอย่างไร เราเป็นคนที่เจ็บแล้วต้องจำนะครับ มันไม่มีวันที่จะหวนกลับมาอีกพี่อุ๊บขอพูด10รายการก็เหมือนกันหมดฮะไม่ใช่ไป10รายการก็พูดไม่เหมือนกัน ไปทุกรายการพูดเหมือนกันหมดเลยว่า ไม่ขอคบค้าสมาคม เราอยู่ของเราแบบนี้ดีแล้วสบายใจอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจ และก็มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเสียความรู้สึกมากๆนะครับ ไม่เสียใจนะ เพราะว่า ใช้คำว่าเสียความรู้สึกจะดีกว่านะครับ ก็จะบอกให้ทุกคนนะฮะ FC ทุกคนนะครับ ก็สบายใจได้ พี่อุ๊บ พูดคำไหนเป็นคำนั้น เพราะเรามีสัจจะเรามีความซื่อสัตย์กับ FC ทุกคนกับคำพูดที่พูดนะครับ มันก็ไม่ได้มีผลว่า ถ้า พูดมาแล้วจะทำให้เราตายจะทำให้เรายอดคนติดตามน้อยลงคนรักเราน้อยลง มันไม่ได้มีผลเลย เราเอาความถูกต้องหลักความจริง และเป็นสิ่งที่เราคิด เราทำ เรามีความสุขในการที่เราจะทำแบบนี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้อภัยเป็นผู้ใหญ่แล้ว คือถ้าคุณไม่โดนแบบผม คุณจะไม่รู้สึกถึงบอกว่า นะฮะให้เข้าใจนะครับก็ตรงนี้ฝากด้วยนะครับอย่ามาด่ากันลับหลังอย่ามาบูลลี่เพราะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากการกระทำของคนบางคนซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าแย่มากๆเลยนะครับนะฮะยังยืนการเหมือนเดิมว่าจะไม่มีการคืนดีให้อภัยยกโทษและไม่ขอเผาผีกันไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้านะครับได้ยินกันนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์สับตะไคร้กระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับโอเคนะครับวันนี้ฟาดฟาดรัวรัวประมาณ4รายการพรุ่งนี้2รายการไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับออกรายการทุกวันนะครับดีนะครับ10รายการก็คำพูดยืนการคำพูดเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับสวัสดีอยู่ที่ขอขอบคุณร้านต่องซาลอนฮะเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำช่องอุ๊บวิริยะ Channel และชูอินไซต์นะครับก็ เหนื่อยหน่อยส่วนไปบ้านหมอปลาคุณน้ำฟ้าอาทิตย์นี้นะครับและดำเนินการเรื่องการไปศาลแพ่งเรื่องการนำรูปไปใช้โดยไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้ขออนุญาตก็ดำเนินการต่อไปปรึกษาทนายอยู่ก็คงจะไปเร็วๆนี้นะครับที่มุกดาหารศาลแพ่งนะครับแล้วเจอกันนะครับส่วนกกอกไปได้นะครับเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราสามารถไปได้ทุกที่นะครับและที่สำคัญคือพันธมิตรกัลยาณมิตรของเรายังมีป้าถอนนะครับซึ่งจะไปให้กำลังใจป้าถอนป้าถอนรอหน่อยนะคุณกิคุณนิวนะครับไม่กลัวครับคนจริงคนตรงนะครับชัดเจนอยู่แล้วเพราะเราไม่เคยสร้างภาพสร้างกระแสแหกตาตอแหลกับประชาชนเราพูดจริงคนจริงนะครับขอบคุณครับ
อย่าว่าเที่ยงนะเช้าเลยไม่กินนะ
เหมือนกันเลยเอ้ยเที่ยงกินแล้วเช้าแต่ว่า
เราทำให้กินลูกชิ้น